วันนี้ฉันจะพามาชมสวนหลังบ้านของฉัน สวนหลังบ้านของฉันจะมีน้ำตกเล็กๆที่ทำขึ้นเองสวยงามมากๆ และฉันจะให้ดูท้องฟ้าหลังบ้านของฉันช่างสวยเหลือเกินงามปะล่ำปะเหลือ และสวนหลังบ้านของฉันยังปลูกกุหลาบสวยๆไว้อีกด้วย กุหลาบนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า rose แต่ภาษาไทยเรียกว่ากุหลาบ และฉันยังมีต้นตั้งโอของไทยซึ่งออกดอกแล้วเพราะว่าไม่ได้ตัดกินเลย เดี๋ยวฉันจะพาไปดูสตรอเบอรี่ที่ฉันปลูกไว้ และนี่คือสตรอเบอรี่ที่ฉันปลูกไว้ ปลูกไว้ได้ประมาณ 2 ปีเขาโตขึ้นมาก สตรอเบอรี่ภาษาไทยเรียกว่าสตรอเบอรี่ ภาษาอังกฤษคนจะเรียกว่าสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ของฉันมีหลายสายพันธุ์มาก จะอร่อยมากๆจนพวกมดและหอยทากมากินจนหมด แต่ก็ยังดีที่เขายังเหลือไว้ให้ฉันได้กินบ้าง ดูสิ ต้นลูกนี้ก็แหว่งไปบ้างแล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากปลูกสตรอเบอรี่ไว้กินเองก็ลองปลูกได้ ปลูกครั้งเดียวเพื่อนๆสามารถจะกินได้หลายปี เพราะว่าพวกนี้เราปลูกมาได้ 2 ปีแล้ว เขาก็ยิ่งขยายพันธุ์เอง โดยการเขาจะไหลไปทั่วแบบนี้ และฉันก็ยังมีมะกรูด ซึ่งเป็นของไทยแท้ๆ เอามาปลูกไว้กินใบเพื่อต้มยำ พวกมดพวกหอยทากมันกินสตรอเบอรี่ของฉันทุกลูกเลย ฉันมีความสุขมากที่ได้ปลูกของกินเอง